สาม
Outfit of the day อีอี sport jacket ปาเล่อ่ากระโปรง แล้วก็ถุงเท้าอะไรไม่รู้ กับรองเท้าออกกำลังกายอีอี
โอเค
อ่ะของน้องออม
For me outfit of the day อีอีเอ่อชูบาเล่รองเท้าสปอร์ตถุงเท้าสูง อีอี
In the shadows he saw four eyes lit by fire, fire. He'd never done that with a lover before.
Hello. Our look, our second look today.
ลุคสองนะคะวันนี้ก็มันเป็นลุคแบบว่า Dragon Trainer จริงๆ คือมูหลานนะคะ ข้างบนก็จะเป็น
แต่
เพราะฉันคือมูหลาน
แต่ฉันเป็นน้องสาวมู่หลาน
มูหลานอีอีอ่ะต่อ
สวัสดีค่ะ ลุคที่สองของออมนะคะ จะเป็นลุค
ลุคอะไรคะ
เป็นลุคสาวพี่สาวจีนค่ะ เป็นเหมือนแบบมีเข็มขัดหนังด้วย จะดูเท่ๆนิดนึงเหมือนเป็นจอมยุทธยิงธนูเลย
เออ อ๋อเออ เราเป็นถืออะไรนะ
จอมยุทธ
ไม่หลิง
ดาบ
อ้าหลิงถือดาบ
ด้วย
เพราะฉันคือมูหลาน outfit ลุคสามนะคะ วันนี้หลิงเป็น
แวมไพร์
no เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
เฉพาะเซี่ยงไฮ้
ใช่ เป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
ลงปัง
ลองเรา
วันในจงลงวันเจแต่บ่เรา
มาในเท่าเท่า วันเด โอเค
โอเค
ก็จะมีหมวกสีดำลายเลี้ยหน่อย อากาศเหมือนอยู่เซี่ยงไฮ้ไม่เหมือนอยู่เมืองไทย
อีอี
อีอี
แล้ววันนี้นะคะ
ครับ
เอามาในลุคแฟนเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ค่ะ
เสียงหวานจังเลยเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
แฟนเจ้าพ่อ
อ๋อแฟนเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เสียงหวานมาก
เป็นแฟนเตี่ย
อ๋ออ๋อ
พอจะมีรถเครื่องไหมจ๊ะ
มีจ้ะ
เอ้ยเรียกบอกว่าเตี่ยพอจะมีรถเครื่องไหมจ๊ะ ดิฉันได้ยินมาว่ามันเร็วกว่ามาอีก อย่างนี้ค่ะ รถเครื่องคือรถยนต์นะคะ ก็วันนี้มาในลุคแบบว่าคุณหนูนิดนึง แต่เป็นแบบเออย้อนยุคอะไรอย่างงี้เนาะเออ
อ่า
ก็น่ารักมากเลยค่ะ ชอบมาก แล้วก็ red lips อีอี
เรดลีฟโบโบ มี โบ
red lips and bubble
น่ารัก โอเค
I never realized why you left me behind, lost in the maze of blue vines. When I try looking in the mirror, I find there's not one living creature inside.
ลุคสี่คะมา มาในลุคของ Rockstar
ใช่ฮะ
ก็จะมีลูกอม แล้วก็มี
แต่
แล้วก็รองเท้าแบบ yeah you know
Cool.
อีอี
And next one me Punk Girl Rockstar ทู ก็จะเป็นแบบชุดแบบ crop top นะคะ เป็นอย่างนี้ แล้วก็มีแบบห่อผ้ากางเกงรองเท้าเหมือนกันค่ะ อีอี see you.
No.